สั้นเรื่องเมื่อฉันซื้อของมาเซอร์ไพรส์น้อง จะเป็นยังไงแล้วเวลาชมกันเลย เย้ ปิ้วปิ้วปิ้วปะปิ้วปิ้วปิ้ว นี่น้องนี่น้องอะไร โอ้ย เดี๋ยวพี่ไปเล่นฟุตบอลก่อนนะ คลาไปเลย จ้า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 เอาอะไรไหม หนูไม่เอาหรอก คนอย่างหนูอะหนูไม่ซื้ออะไรแน่นอน จ้า ขอให้เป็นจริงละกัน อืมอืมอืม เดี๋ยวพี่จะออกไปซื้อของด้วย จ้าจ้าจ้า เฮ้ย คุณแม่ค่ะ อะไร เดี๋ยวหนูขอออกไปข้างนอกก่อนนะคะ จ้าจะออกไปก็ออกไปเลย ไม่ต้องมาบอกแม่หรอก เออ ก็หนูอยากบอกนี่ จ้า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  เฮ้ย มาที่บอลก่อนเดี๋ยว ฉันไม่มีเหงื่อสก น้องก็สงสัยอีกว่า เฮ้ย พี่ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลมาหรือเปล่าเนี่ย นี่ฉันเป็นดัมเมเยอร์ นี่ไงชุด ชุดอะไรอ่ะ ฮอลโลเบดอ่ะ
ไปก็เกินว่าคำว่าเธอไม่รักเลย
อุ้ยน้อง เอารองเท้ามาจากไหนอะสวยจังเลย
ไม่ จะรักใคร
รองเท้าฮอลโลเบดเหรอ
นอกจากเธอ
อันไหนอ่ะ
เจ็บแล้วไอ้ก็โทรมานะโทรมา
รองเท้าเหรอ นี่น้องนี่น้องน้องเล่นเป็นดรัมเมเยอร์เหมือนกันเหรอ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เด็กน้องลองทำให้พี่ดูหน่อยสิ ได้ค่ะ นี่นะคะดูนะคะ อ่ะ อุ้ยหนูทำไม่ค่อยเป็นนะพี่ทำเป็นปะเนี่ย ทำเป็นสีไหนดูดูสิห้องพี่ทำอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เหมือนท่าน้องเลย นี่นี่นี่ น้องได้ถืออันไหนหรอ หนูได้ถืออันนี้ นี่ อืม โอ้ยนักเรียนนักเรียน เดี๋ยวไปเอานักเรียนที่วิ่งแข่งมาหน่อยสิ อุ้ยรองเท้าอันนี้น่ารักจังเลย เดี๋ยวไปอีนี่ก่อนดีกว่า มาเลยค่ะทุกคน เย้ เรามีของเซอร์ไพรส์น้องสองอันแล้ว เป็นรองเท้าโรลเลอร์เบลดด้วย อุ๊ยสนุกมากเลย เดี๋ยวถือรองเท้านี้ไปด้วย แล้วเวลาวิ่งแล้วไป มาครับนักเรียนถึงเวลาวิ่งแล้วนะครับ เอ่อ มีถึงเด็กอนุบาลจนถึงเด็กโตเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยคุณอยู่ปอะไรครับปหกค่ะ อ๋อโตมากๆเลย งั้นเดี๋ยวผมจะมารอตรงนี้นะครับ ขอให้ผ่านกันด้วยนะครับ คนนี้คือคนเชียร์นะคะ สู้ๆซ่าซ่าปาชังก้าปาชังกี้ คนเริ่มวิ่งได้เลยค่ะ มายึดจุดสตาร์ทของตัวเองเลย เออ อันนี้คือการฝึกซ้อมนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริง ใครทำผิดอะไร จะโดนครูว่านิดนึงนะคะ ก็อย่าทำผิดกันเนิร์ด อันนี้คืออะไร นี่คือนกหวีด ทุกคนฟังเสียงนกหวีดให้มาดีๆนะคะ ใครทำผิดควรปรับปรุงนะ คนนี้ผิดครับ ทำไงอ่ะอย่าไปเข้าใกล้ครับ ครูจะเริ่มเป่านกหวีดแล้วนะ เริ่มได้ ไปเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยมาสิมาสิ เฮ้ยเส้นขาด ไป เออเอาใหม่เอาใหม่ เส้นขาดเหรอครูทำยังไงดี ทำยังไงดี ฮะเส้นขาดเหรอ เฮ้ย คุณจะทำยังไงเนี่ย หือใครทำก็ครูไง ฮ่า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 ตลกจังเลยนักเรียนกับครูทะเลาะกันใช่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 ฮ่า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  งั้นเราคงต้องเข้ามาใหม่ จะได้ไหมอ่ะได้แล้วครู อ๋อโอเค เอากองเชียร์มาสิ กองเชียร์อยู่นี่ครู เราจะแข่งกันไหมนะ กองเชียร์ครับมาอยู่ตรงนี้ครับจ้าจ้าจ้าสู้สู้ซ่าซ่าปาสกี้ล็อกไกดูวันทูที่ไปได้ ไอ โอ๊ยฉันต้องแพ้แน่ๆเลยเจ็บเข่ามากเลยโอ๊ย อีกแล้ว เย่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  เย่เย่เย่เฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นอะไรอะไปดูก่อนครูครูครูเด็กเด็กล้ม โอ้ยเจ็บเข่ามากเลย เออเจ็บเข่าจังเลยอู้น้องเป็นไรมากไหมมามาเดี๋ยวพี่พามา พามารับรางวัลอีอี อย่างน้อยหนูก็ได้สองเย่เย่นี่คือผู้ชนะนะครับ นี่ผมประกาศรางวัลแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ สั่งของมาแจกนะครับ อ๋อครูคะไม่ต้องสั่งค่ะหนูรีบ เออ เออเออ โอเค รีบเนาะ เอ้ยเดี๋ยวเข้าไปในโรงอาหารก่อนดูสิ โอ้ยโอ้ยเร็ว เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วพี่คะรองเท้าหัวโตที่หนูสั่งไว้ค่ะอ๋อนี่ค่ะว้าวให้สองคู่เลยขอบค่ะ ว้าย เสียงอะไรเนี่ยประตูไม่เปิดให้ฉันล่ะ พี่คะประตูไม่เปิดหรอ จริงด้วยไม่เป็นไรหนูว่าบุกไปเลยจ้ะค่ะ Sorry sorry โอ้ว้าวออกมาแล้ว กลับมาถึงละ เอาไปใส่กล่องสวยๆดีกว่า น้องจะได้ไม่รู้ด้วย ดีนะบ้านเรามีกล่อง รองเท้าเราแล้วเป็ดน้องก็อยากได้มานานละ น้องใส่กล่องไม่ได้ ไป ทำฟาร์มจะเอาน้ำนมไปให้กินดีกว่า ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตได้ไหม ไม่ได้หรอกอ่ะ หูไอก่อ เปิดตู้เย็นทิ้งไว้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ นี่น้องพี่มีของจะมาให้ อะไรอีกคะหูหนูเล่น iPad อยู่ เนี่ยมากินนมเร็วโอ้โหค่ะค่ะค่ะ ไหน นี่จ้ะ พี่แล้วนั้นกล่องอะไรอ่ะ อยากรู้ปะล่ะอยากค่ะอ่ะพี่ให้น้องเลยเฮ้ยจริงเหรอคะ ใช่ เออเย่เย่เย่ไหนแกะซิมันคืออะไรอ่ะพี่รู้นะแต่พี่ไม่อยากบอก ว้าว ว้าวรองเท้า อันนี้รองเท้าลาลาเป็ดว้าวว้าวว้าวชอบมากเลย ไหนลองใส่ซิเล่นเป็นหรือเปล่า วิววิววิวนี่หนูจะเล่นอันอันนี้ให้ดูระวังล้มนะน้องค่ะว้าวว้าวว้าวเฮ้ย เฮ้ย รองเท้าหัวโต โอ้ my god รองเท้าหัวโตนี่มันใส่สบายมากเลยนะพี่ เฮ้ยมันหัวโตแล้วมันจะมีไอ้ตุ๊กตุ่นด้วยนะใช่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  ไว้ไหนลองใส่สิ ว้าวสวยมากเลย พี่คะหนูชอบมากๆเลยขอบคุณนะคะ จ้าจ้า โหใส่ทุกวันเลย จ้าจ้าจ้าขอให้มันจริงก็เถอะนะ ค่ะเฮ้ยเอาของไปเก็บดีกว่า เย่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  กล่องอันนี้ไม่มีเก็บตั้งนานเก็บไว้ในนี้ดีกว่า ชอบมากเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกหรือเปล่าถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมาบ๊ายบาย วิว